ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KerrNaJa Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกมเอ่อ Mobile Legends นะครับผมหรือว่าทุกคนรู้จักกันในนาม ห้า วี ห้า นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมที่มีชื่อว่ากูซิออนนะฮะก็เป็นฮีโร่ประเภทนักฆ่านะครับผมก็เอ่อนักฆ่าผสมสายเวทนะครับผมก็ พูดคร่าวๆก็คือเอ่อ assassin เวทนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยนะครับผมว่า skill ของเขามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มด้วย skill passive กันก่อนเลยนะฮะ สำหรับ skill passive นะครับผมทุกครั้งที่กูซิออนไล่ skill นะฮะการโจมตีพื้นฐานครั้งต่อไปนะผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมและฟื้นฟู เอช พี ของเขานั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill อ่า passive นะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill passive ของกูซิออนนะฮะ โอเคครับผมต่อมาก็เป็น skill หนึ่งของเขานะครับผมโดยจะปาอ่ามีดออกไปนะครับผมถ้ามีดนั้นติดอ่า creep หรือว่าติด ฮีโร่นะครับผมเมื่อกดอีกครั้งจะ เอ่อพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับผมถ้าเป็น Rov ก็จะคล้ายๆกับวอลคาร์ดนะครับผม skill สองของวอลคาร์ดนะฮะแต่ถ้าเป็น แอล แอล ก็จะคล้ายๆกับ skill หนึ่งของลีซินนะครับผมพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะฮะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมกดได้สองครั้งนะ ต่อมาเป็น skill ที่สองนะครับผมกูซิออนจะปามีดไปนะครับผมจำนวนห้าเล่มนะครับผมก็จะสร้างความเสียหายนะครับผมแล้วกดได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมเมื่อกดอีกครั้งหนึ่งก็จะ เอากลับมาเข้าตัวตัวเองนะครับผมสลับใบมีดนะฮะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะผมตามในวิดีโอเลยนะฮะ แต่ว่าขาไปมันจะแรงกว่าขากลับนะครับผมขากลับจะเบากว่านะฮะโอเคครับผม skill นี้ก็เป็น skill หนึ่งนะครับผมที่รุนแรงมากนะครับผม โอเคครับผมต่อมาก็เป็น skill ultimate นะครับผมหรือว่า skill สามนั่นเองนะครับผมสำหรับกูซิออนนี้จะพุ่งไปด้านหน้านะครับผมพุ่งไปด้านหน้าถือว่าพุ่งไปไกลอยู่นะครับผมก็คือ teleport ไปนะแบบ warp ไปนะฮะ ด้านหน้านะครับผมแล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดอีกครั้งหนึ่งก็จะ พุ่งไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill หนีได้ด้วยนะครับผมก็ไม่ใช่แค่ skill หนีนะครับผมก็สามารถยกเลิกอ่า cooldown skill หนึ่งกับ skill สองได้ด้วยนะครับผมสำหรับ skill นี้นะก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะครับผมก็คือถ้าเราใช้ skill หนึ่งกับ skill สองแล้วใช่ไหมครับแล้วเรากดสามปุ๊บหนึ่งกับสองจะยกเลิก cooldown ทันทีเลยนะครับผมใช้ได้อีกเลยนะฮะตามภาพเลยนะครับผมก็ทำให้กูซิออนมี damage ต่อเนื่องมากๆนะครับผมแล้วก็โหดมากๆด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill ultimate นะ skill หากินด้วยนะฮะ โอเคครับผมเราก็ได้รู้แล้วนะครับผมว่า skill ของตัวกูซิออนนี้มีอะไรบ้างนะครับผมสกง skill เขาทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคครับผมต่อไปผมก็จะเล่นให้ดูนะฮะก่อนจะเข้าไปชมในเกมนะครับรบกวนทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับเมื่อพร้อมกันแล้วเข้าไปชมในเกมกันได้เลยครับไปเลย let's go ครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเกมกันแล้วนะครับผมสำหรับ กูซิออนนะครับผมวันนี้ผมก็จะอัพเป็น skill สองนะครับผมในการอัพนำนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า skill สองมี damage ที่รุนแรงมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็น skill วงกว้างด้วยนะครับผม ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับ skill สองนะ ก็คือสร้างความเสียหายแรงมากเลยนะฮะ โอเคครับผมเราฟาร์มก่อนเลยนะฮะ เราฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะฮะ
To the hidden blade, all life is equal.
โอเค ก็ตีถือว่าฟาร์มผมว่าผมว่าฟาร์มช้าอยู่นะครับผมสำหรับกูซิออนนะ เพราะว่าการตีธรรมดาของเขานั้นค่อนข้างที่จะเบานะฮะด้วยความที่เขาเป็น mage นะฮะก็จะตีเบาอย่างนี้แหละครับผม โอเคครับกินผลไม้นะฮะ ปาหนึ่งไปหนึ่งสองอย่างนี้นะครับผมเวลาฟาร์มนะฮะ พยายามอ่ะใช้ skill หนึ่งนะครับผมปาออกไปใส่ creep ก่อนนะเพื่อลดระยะการเดินของเรานั่นเองนะครับผม โอ เคครับผมค่อยๆฟาร์มไปนะฮะ
Just try to keep up with me.
ไม่ต้องรีบนะครับผมสำหรับกูซิออนนี้ก็ หนึ่งคือไม่ต้องรีบนะครับผมสองก็คืออย่าไปแหย่แทงนะผมบอกเลยว่าแหย่แทงเละนะครับผม
My swordsmanship
กูซิออนค่อนข้างที่เป็นตัว
is almost as good looking as I am.
ที่ แพ้ ตัวอย่างแท้งมากเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเขาก็เป็นตัวล้วงอะนะก็ assassin ทุก
Just try to keep up with me.
ตัวแหละครับผมเกือบทุกตัวนะฮะที่แพ้ สายแท้งนะครับผม อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะครับผมสำหรับสายแท้งนะ ขอผ่านนะ
No need to be so jealous. I was born for this.
โอเคครับผมเราได้ ultimate แล้วนะฮะเวลสี่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราหาล่าเหยื่อก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปแย่แท้งกันก่อนนะครับผม ต้นเกมคงแท้งยังออกเกาะไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปแย่นิดนึงนะแท้งแหลมยังไงอะแท้งโอ้โหปาผิดปะทุกคน ไม่แม่นเอาซะเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิแท้งยังไงอะยังไงอะเรียบร้อยครับผม นิ่มซะเหลือเกินนะฮะสำหรับแท้งนะครับผม โอเคครับผมขอตัวฟาร์มก่อนนะดูดิตีธรรมดาอย่างเบานะ
Magic lies in the mind,
ตีธรรมดาอย่าง
but my blade follows my heart.
เบานะทุกคน ฮัลโหลเต่าว่าไง เต่าน้ำแข็งนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรเราทำอะไรเพื่อน เราทำอะไรเพื่อนเรา
To the hidden blade.
ทำอะไรเพื่อนเราโดนไปหนึ่งทีครับผม แรงนะครับผม skill สองอย่าว่าไม่แรงนะแรงนะครับผม ยิ่ง late game นี่ผมบอกเลยว่า carry นี่ชุดเดียวนะครับผมไม่ต้องกด ulti นะฮะขอแค่หนึ่งกับสองก็แตกแล้วนะครับผมสำหรับ carry นะ โอเคครับผมเริ่มจะฟาร์มเร็วแล้วนะครับผม ไม่เร็วก็ไม่ได้นะฮะเวลห้าแล้วครับผม
My swordsmanship is almost as good-looking as I am.
เวลห้าแล้วฮะ บนยังไงบนยังไงครับผม บนตึงยังเลยอ่ะออกมาดิออกมาดิออกมาดิ
Magic lies in the mind, but my blade follows my heart.
อย่า save ดิอย่า save ดิ เออสวยยังไง ulti ไปเลยนะครับผมนี่ก็ ulti ได้เลยนะครับผมถ้าจำเป็นนะ ก็คือ ulti ไปอย่างนั้นก็คือเราหวังว่าเรา kill เขาได้แน่นอนนะครับผมค่อยกดเปิด ulti ไปก่อนอย่างนั้นนะฮะ ก็คือเขาตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันเพลินเลยนะเพื่อนดันเพลินเลยนะอ้าวหันมาทำไมหันมาทำไมเรียบร้อยครับผม เฮ้ยทำไมเขาหันมาอย่างนั้นวะ โอเคฮะเกียร์กลางครับผม นี่ผมก็ไม่ได้ลงแรงนะครับผม ผมก็เล่น ธรรมดานะเพราะ
Just try to keep up with me.
ว่าลงแรงผมกลัวมันรีวิวไม่ได้นะครับผม มันอ่ะมันมีคนแย่งป่านะครับผมสลับเล่นนะ แรงนะฮะมันมีคนแย่งป่าเยอะเหลือเกินนะครับผม
No one is so jealous.
อ้าวนายมาฟาร์มทำไมนายมาฟาร์มทำไมตรงนี้มาฟาร์มทำไมโอ้โหดูดิอย่างแรงทุกคนอย่างแรงโอ้โหอย่างแรงเลยนะครับผม
I was born.
คือ combo เดียวเต็มๆเลยนะฮะใช้ทุก skill เลยนะครับผม หนึ่งสองสามนะฮะ
My blade moves with the shadows.
ใช้ทุก skill เลยนะครับผมสำหรับกูซิออนนะ ก็ combo เดียวหายนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แทงห้าอีกแล้วครับทุกคน แทงห้าอีกแล้วนะ
Magic lies in the mind.
แต่ถ้าลุม ลุมได้นะทุกคนแต่ถ้าลุมอ่ะลุมได้นะแทงอ่ะสำหรับกูซิออนอ่ะได้หมดนะครับผมถ้าลุมนะ
Follows my heart.
แต่ถ้าไม่ลุมก็อีกเรื่องหนึ่งนะวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับผม โอเคฮะ ต่อทิ้นตอดหน่อยนะครับผม เอ้ยออกมาอีกออกมาอีก เอ้ยออกมาอีกดิ เอ้ยยังไง เรียบร้อยครับผม โอเคฮะ สำหรับกูซิออนนี่ถ้าทุกคนถามว่าเล่นยากไหมผมตอบได้เลยว่าก็กลางๆนะ ครับผมไม่ยากไม่ง่ายนะครับ
No need to be so jealous.
ผมสำหรับตัวนี้นะ
I was born for this.
ก็คือเราจะเข้าแบบปึ๊บปั๊บเลยไม่ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ต้องรอจังหวะอยู่นิดนึงนะฮะต้องรอจังหวะแบบเฉียบขาดนะครับผมเพราะถ้าเข้ามั่วแล้วอาจแตกได้นะครับผมเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะบางนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเปิดเต่าน้ำแข็งก่อนเลยนะสำหรับเต่าน้ำแข็งนะครับผมสำหรับคนที่ยัง
How many swords I have.
ไม่รู้นะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Mobile Legends นะครับผมเต่าน้ำแข็งนะครับผมเมื่อฆ่าตายแล้วก็จะได้เงินด้วยนะครับผมแล้วก็ได้โล่ด้วยนะครับผมใครเป็นคนฆ่าคนนั้นก็ได้โล่ด้วยนะฮะ
Magic lies in the mind,
คอยดูนะครับผมผมจะได้โล่นะเดี๋ยว ผมฆ่ามันแตกก่อน
blade follows my heart.
ก็เปรียบเสมือนอ่ะ Abyssal Dragon ของ อาร์ วี นะครับผมผมพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเกมนี้คนไทยเล่นค่อนข้างน้อยนะฮะเห็นไหมครับมีโล่ด้วยนะฮะเฮ้ยเฮ้ยอยู่เดียวๆเลยว่ะทุกคนอยู่เดียวๆอย่างนี้ก็แตกดิเฮ้ยไม่เดี่ยวว่ะไม่เดี่ยวว่ะสองหนึ่งว่ะไหวดิไหวดิมาดิครับมาดิอ้าวมานะครับจากสองหนึ่งกลายเป็นสองหนึ่งเหมือนกันครับสองหนึ่งเหมือนกันครับช็อตนี้ยังไงช็อตนี้ยังไงสองหนึ่งก็สองหนึ่งดิเพื่อนโอ้โหไม่มาเราก็ไหวนะเนี่ยโอเคครับผมโด buff ฟ้ามันก่อนนะฮะ mana เราจะหมดแล้วนะครับผมโอเคครับผมมาแล้วนะฮะช่วงนี้เรากำลังมาแรงนะครับผมรู้สึกว่าเกิดแล้วนะครับผมสำหรับตัวเรานะเกิด แล้วนะครับผมบอกเลยว่า
Magic lies in the mind,
carry นี่
but my blade follows my heart.
เดินผ่านก็ตายนะฮะมาครับผมช็อตนี้ยังไงปาดอกไปหนึ่งทีปามีดไปหนึ่งทียังไงโอ้โหเรียบร้อยดีครับผมอย่างแรงเลยนะฮะเกมตอนนี้ก็นำขาดแล้วนะครับผมสกอร์ยี่สิบสามต่อสี่นะฮะ
Just try to keep up with me.
นำแบบนำโด่งเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราตัดคลิปฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับผมเราจะดันป้อมนะฮะโอเคครับผม
Magic lies in the mind,
ตีโคตรเบาเลยทุกคน
but my blade follows my heart.
ตีธรรมดาอย่างเบานะฮะสมแล้วนะครับผมก็ตามสไตล์ mage นะครับผมก็คือตีธรรมดาจะเบามากนะครับผมแต่ว่า skill ก็แรงมากเหมือนกันนะครับผมตามสไตล์
My blade moves.
mage เลยนะฮะโอเคผมเราดันเรื่อยๆนะครับผมเราดันเรื่อยๆเรารีบจบนะครับผมเรารีบจบดีกว่านะไม่อยากยืนนะฮะเกมเรานำแล้วนะครับผมเกมนี้ผมบอกเลยถ้าถ้า late game นะครับผมถ้าตายนะผมบอกเลยว่าเกิดนี่มีเจ็ดสิบวิแปดสิบ วินะครับผม
No need to be so jealous.
ก็คือรอจน
I was born for
รอจนแบบผมหลับอะทุกคนแบบรอนานมากเลยนะครับผมนี่คือข้อเสียของเขานะฮะก็คือรอนานมากๆเลยนะครับผมสำหรับเอ่อ late game นะฮะแบบกินกันไม่ลงนี่ช่วงตึงๆนี่ประมาณอ่ะชั่วโมงกว่านะครับผมตึงๆนี่เกมนึงนี่ประมาณชั่วโมงกว่านะครับผมผมนึกว่า แอล แอล นะฮะ
Just try to keep up with me.
นึกว่า แอล แอลพี ซี นะครับผม โอเคผมลอยป้อมโอ้โหเราลอยได้ฮะโล่งอยู่ครับช็อตนี้กำลังโล่งนะ ล่อไว้เพื่อนล่อไว้ มันไม่มาว่ะทุกคน
My swordsmanship is almost as
มันงอนกันหรือเปล่าทุกคน มันงอนกันหรือเปล่า แตกไปดีครับ โอ้ย
Just try to keep up with me.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วเปล่ามันมาแล้วเปล่า ปาดอกตอดไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยออกมาทำไมอ่ะยังไง สวยเพื่อน เห็นไหมฮะทุกคนอย่างแรงเลยนะครับผมสำหรับ skill ของเขานะครับผม แรงจะจัดนะฮะ โอเคครับผมก็น่าจะจบแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะไม่อยากยื้อนานนะฮะปาดอกไปหนึ่งที โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผม จี จี ครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเกมนี้นะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นข้อมูลข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่าเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก่อนจากกันไปนี้รบกวนทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปรอติดตามชมนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ